วันนี้เราก็จะมานำเสนอ Smart Home กันนะครับ ด้วยตัวอุปกรณ์ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ Smart Home ก็คือเราจะมาใช้วิธีการเปิดปิดไฟด้วยตัวนี้กันก็เรียกว่า Smart Breaker ตัวนี้เป็น Smart Gateway ในที่นี้ผมจะรีวิวเป็น Smart Gateway ก็คือเราจะไม่ใช้ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ต่อ Wi-Fi แล้วมาสั่งเปิดปิดไฟนะ เพราะว่ามันจะช้า เราจะใช้ตัวนี้นะครับ Connect เข้ากับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไปต่อเข้ากับเราเตอร์นะครับ ในกรณีที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถสั่งผ่านตัวนี้มาได้ แล้วก็มา control ตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่คือวิธีการทำ Smart Home นะครับ ผ่าน Smart Gateway เอามาดูวิธีการติดตั้ง Smart Gateway กันนะครับ ว่าทำยังไง ขั้นแรกเลยก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็ไปโหลดแอปมา 1 ตัวครับ ชื่อว่า Smart Life ตัวนี้นะ Smart Life ตัวนี้เปิดแอป Smart Life ไปลงกันให้เรียบร้อยนะครับ Smart Life เสร็จแล้วก็เปิดหน้านี้ขึ้นมาหน้าแรกเลยนะครับ หน้า Home เราก็กด Add Device ตรงนี้ เราจะมา Add อุปกรณ์ตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้ Smart Gateway เนี่ย กด Add Device Add Device แล้วมองหาตัวนี้ครับ มองหาตัว Gateway Control เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ Gateway Control เราจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ ข้อแรกเลยนะครับ เป็น Wireless Gateway zigbee คือไออุปกรณ์ 2 ตัวนี้นะครับ มันจะเชื่อมต่อกันด้วย zigbee นะครับ เราก็เลือก Wireless Gateway zigbee เสร็จแล้วให้เราเลือก Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับ Wi-Fi ตรงนี้นะ กดเลือกที่บ้านเราให้เป็น 2.4 นะครับ แล้วก็ใส่ password ให้เรียบร้อย Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับ แนะนำว่าเป็น 2.4 นะครับ เพราะเขาแนะนำมา If your Wi-Fi is 5 gig please set it to be 2.4 นะครับ ก็เป็น 2.4 แล้วเรากด next กด next เสร็จปุ๊บเขาก็บอกเลยครับ ให้เปิดเครื่องตัวนี้ขึ้นมาให้เสียบปลั๊กอะเสียบปลั๊กตัวนี้นะครับ เอาอุปกรณ์
มี
Smart Gateway เนี่ยไปเสียบปลั๊ก มันก็จะ blink มีไฟขึ้นมาเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ตอบ confirm the indicator is blinking มันบอกว่าไอ้กล่องเนี้ยนะครับ ของเรามันมีไฟกระพริบแล้วลองมาดูกันนะครับ มันกระพริบไหม
เร็วด้วยครับ
กระพริบเร็วหรือช้าครับดูสิ
เร็วครับ
อันนี้น่าจะเร็วมันมีทั้งเร็วมีทั้งช้านะครับ ในที่นี้มันกระพริบเร็วเราก็ตอบเร็วไปพอเราตอบเร็วเสร็จปุ๊บมันก็จะมองหา มันจะวิ่งหาแล้วครับ มันจะหาอุปกรณ์ตัวนี้ละเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ วิ่งหาอุปกรณ์ Smart Gateway เราจะมาทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ตัวนี้กับมือถือก่อนนะครับ ดูซิมันจะเจอไหมเจอไหม มันบอกให้เราเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์มือถือกับอุปกรณ์ Smart Gateway มันจะเชื่อมต่อกันละ เป็นการรีวิว smart home แบบมี smart gateway นะครับ คือโดยปกติแล้วตัวอุปกรณ์ IoT เนี่ยมันสามารถต่อกับ Wi-Fi โดยตรงได้ ผมไม่แนะนำนะครับ มันก็เจอแล้วเห็นไหมครับ Wireless Zigbee Gateway เห็นไหมครับ มันเจอแล้วเราก็ตอบ done พอตอบ done เสร็จ เห็นไหมครับ อุปกรณ์ตัวนี้มันก็จะถูก add เข้ามาในระบบของ Smart Gateway แล้ว แล้วทีนี้ยังไงครับ เราจะมาใช้อุปกรณ์ตัวนี้ใช่ไหมครับ ขั้นแรกเลยก่อนที่เราจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้เราก็กด reset มันก่อนนะครับ โดยการกดค้างเอาไว้ กดค้างเอาไว้นะครับ เพื่อ reset มันนะมันเป็นไฟกระพริบแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เราก็มากด add sub device ที่จะเอาตัวเนี้ยอุปกรณ์ตัวเนี้ยนะครับ ไปต่อกับอุปกรณ์ตัวนี้เราก็กด add sub device เห็นไหมครับ เรา sub device เป็นอะไรครับ เราเลือกเป็นอะไร
เออ
เราก็ดูซิครับ มันไม่มี มีเซนเซอร์ มี socket มี light มันไม่มีในนี้ เราก็ more device เราจะมาเลือก breaker กัน breaker อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนครับ ช่วยหาหน่อยซิ socket มันจะมีอุปกรณ์เขียนไว้เลยนะครับ วันนี้เราซื้ออะไรมาทำตามผมไปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทำตามไปเลยง่ายๆ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกนะครับ
มีที่กันน้ำท่วมเลย
นี่เบรกเกอร์เบรกเกอร์เราก็จิ้มเบรกเกอร์เข้าไป เห็นไหมครับ step หนึ่งเขาก็บอกอะไรครับ ให้ไปเปิดให้เสียบปลั๊กเราก็เสียบปลั๊กเบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะ ถึงมีไฟเงี้ยไฟ 220 นะครับ ฝั่งเนี้ยไฟ 220 นะครับ เราไปต่อปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้วไฟ 220 step ที่ 2 ก็คือให้เรากด reset ที่ปุ่มนี้อ่ะกดอีกทีก็ได้ ผมจะไปกดก่อนเดี๋ยวไปตัดต่อเอา กด reset ที่ปุ่มนี้นะครับ ค้างไว้ 5 วินาที จนไฟมันกระพริบเนาะพอไฟมันกระพริบเสร็จ step ที่ 3เขาบอกว่าอะไรครับ ให้นี่มันก็จะมีไฟกระพริบโชว์ตรงนี้เห็นไหมครับ ตึ๊ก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 เราก็ confirm ว่าไฟมันกระพริบแล้ว เรากด confirm กด confirm ดูนะครับ มันก็จะ add อุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปก็คือไอตัวเนี้ยจะ add อุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปแล้วครับ เรียบร้อยไหมเจอไหมเจอไหม
เนี่ย Device has been successfully added
อ้าว add แล้วเราก็กด done ไปครับมันบอกว่าเจอแล้วตอบ done มันก็จะมีเบรกเกอร์ขึ้นมา เราจะเปลี่ยนชื่อก็ได้ครับ เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดี เปลี่ยนชื่อเป็นสวิตช์ไฟหน้าบ้านกันนะครับ สวิตช์ไฟหน้าบ้าน สมมติเราเปลี่ยนชื่อเป็นสวิตช์ไฟหน้าบ้านนะครับ แล้วก็กด done ตอนนี้นะครับ อุปกรณ์ 2 อย่างเนี่ยเดี๋ยวเรามา test กันดูสิครับว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ ลองดูนะ ผมกดสวิตช์นี้นะ ดูนะครับ ผมจะกดเปิด ได้ยินเสียงไหมครับ ไฟดับไปนี่คือตอนนี้
เขาไม่ได้ยินนะไม่เพราะมันอยู่ไกล
ไฟดับไปนี่ตรงนี้มันคือ
เปิด
ใช้งานได้แล้วเปิด เรากดตรงนี้ก็คือปิด
อ่า
แล้วตอนนี้เรามาดูสิครับ เราทำผ่านไอ้ gateway ดูสิ เห็นไหมครับ เรามาทำผ่าน gateway กันนะนี่ ในมือถือผมก็มีอุปกรณ์อยู่ 2 ตัว ก็คือมี gateway ตัวนี้ กับสวิตช์ตัวนี้ อย่าลืมนะครับ เราไม่ได้ control สวิตช์ตัวนี้โดยตรง เรา control โดยการวิ่งไปผ่าน gateway และ gateway ไปสั่งอันนี้นะครับ จริงๆ ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ใช้งานได้ วิธีการลองดูนะครับแต่นี้ผมเปิดโปรแกรมตัว Smart Life ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าหน้าแรกแล้วลองดูนะ สวิตช์ไฟหน้าบ้านผมกดนะ ดูนะครับ เอากดให้หน่อยสิเห็นไหมตอนนี้ครับ นี่คือเปิดไฟเราก็จะเห็นเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือถ้าผมเอาไฟ 220 มาต่อ 2 อันนี้ออกมานะครับ
คือจะเป็นเบเกอร์
มันจะเป็นตัวนี้จะทำงานเหมือนสวิตช์หรือเป็นเบรกเกอร์ไหนกดปิดสิครับ กดปิดเห็นไหมครับพอกดปิดไฟตรงนี้มันก็จะโชว์ขึ้นมา ก็คือตอนนี้มันไม่ได้ทำงาน ก็คือเราปิดไฟแล้ว เห็นไหมครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ถ้าใครสนใจก็ซื้อตามไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกนะครับ อย่าลืมนะครับ วิธีการก็คือสั่งจากมือถือมือถือวิ่งไปนี่ แล้วก็นี่ก็วิ่งไปสั่งอันนี้นะครับ อันนี้ต่อไฟ 220 ไว้นะครับ พอเราต่อออกอีกฝั่งหนึ่งก็ไปเข้าหลอดไฟไปเข้าพัดลมไปเข้าอะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็คือการทำ smart home ส่วนใครมีอุปกรณ์อื่น ก็มา add ผ่านตรงนี้ได้ครับ เข้า Wi-Fi zigbee Gateway นะครับ
สับ
แล้วก็มา add sub device ใครจะเอาเป็นเซนเซอร์ เป็นเซนเซอร์คนเดินผ่านเซนเซอร์อุณหภูมิ หรือจะเป็นแก๊สเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถมา add ไปได้ แต่ตรงนี้ผมทำที่คนใช้งานเยอะที่สุดก็คือทำเป็นสวิตช์ไฟนะครับ เท่านั้นเอง ยังสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะ ผมไม่ได้อธิบายนะครับว่ามันยาวเกิน โอเค วิธีการก็เท่านี้นะครับ ขอจบการรีวิว Smart Home นะครับที่ทำงานผ่าน Smart Gateway อีกทีนะครับ มันรวดเร็วไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ใช้งานได้นะครับ แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ